มังคลโมตมัง อารติวิรติปาปามาจปานาจสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสมเนนะธัมมาสากาจาเอตัมมังคลโมตมังตโปจะพระมจริยาจาริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลโมกิตังยาสนกัมปฏิอโศกังวิรจังเขมังเอตัมมังคลโมตมังเอตาทิสานิกาตวานัสสาคาตนะปรติตถาคเตนะอิทัมปิโพเทระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาสการสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะ
ยาโรสนาปฏิกสัญญานายมัญญาสตุขเมเชยมาตาย
ตมนุราเคเอวังปิสาภพุเตสุมานะสัม
มานังอุทังอโทจติริยันจาสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตเมโตอนุปธรรมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตังนหิชาตุคาปเสยังปุณเรติ
เม
ตังเม
สิเตทาคิเนยาสุขตาสสาวกาเอเตสุตินานิมหังคลานิทัมปิสังเทระตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติ โนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันทานสิงสปาติอริเวทิกาสตปฏิวันนานาภิสรโคโมสิกาตตาเมราคาปตาเมปริตาปะเรสวันปัตเวปภาสตังตังนามัง ปัตเวปภาสังตยาจโกตาวิ เยพระมนาเวตโมติยาอิ สปริตังคัตวะโมโร จยันจักขุมาเอกราชาหริสวานโนปฐวีปปันตังทังนามาสานิหริสวันปฐเวปปาสันตยาชโคลยานุนามาตุโพธานังนามาตุโพธิยานโมวิโมทานังนโมวิโมติ วานังสัทธังสุตวาน มารติเทวาสัทธมโนสาเวน วานังสัทธังสุตวานมปริสาชาเทวาสัทธอิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงมปโรหิตานังเทวา สัทธังสุตวาน มหาพรามาเทวาสัทธมโนสาเวสุงมหาพรามานังเทวา สัทธังสุตวาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัปปมานาปานังเทวา สัทธังสุตวาภัสสราเทวาสัทธมังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตสุภาโนสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุปกินหกาตมโนสาเวสุงเวหะพลานังเทวานังสัท นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อ่าทีนี้ก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมในงานสวดสมโภชองค์กฐินในวันนี้ก็ จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์ที่ได้เจริญพุทธมนต์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วบอก นะตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะจตุปัจจัยทายทาน ของข้าพเจ้า ได้มา ด้วยความบริสุทธิ์ ขอถวายพระพุทธ ขอถวายพระธรรม ขอถวายพระสงฆ์ มีจิตเป็นราธุสาธุสาธุถึงจะเชิญถวายทุกท่าน เตรียมชุด